เกมเวอร์ชันใหม่ออกแล้ว เย่เย่เย่ มีของเล่นใหม่ด้วย ว้าว โดยตรงจากเพจเลย จัดไป เกมสนุกจัง สินค้าใหม่จากเพจมาแล้ว ว้าว เท่ชะมัด อันนี้ก็ว้าว อันนี้ก็ว้าว สุดยอดไปเลย เติมเงินเกมราคาถูกสุดๆ แต่มันแปลกๆนะ
เดี๋ยวก่อน เพจเราเชื่อถือได้ สบายใจ ราคาถูกที่สุด มีของแถมเยอะ โอนไว ได้ของเลย ไม่มีหลอกเด็ดขาด ซื้อเลยไหม
ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อน นี่ไงเพจนายปลอมนี่
รู้ทันแล้วเหรอ
อย่างนี้ต้องจัดการ ดีหรือไม่ใส่ใจหรือเปล่า สื่อว้าวถูกใจต้องดูให้ดีก่อนนะครับ